คนลงอีกบ่
มันไปใส่ตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เหงาใหม่นี่
นี่เห็นมันโดนน้ำมันหลังบ่ทอน
ลุงท่านเอานี่มาเทเสียไปล่าง
แต่ไม่ถูก
ฮะ สูบตายบ่
ได้
หักคือ
มองหันบ่
บ่ทอน
ปลาดุกเนี่ยหันลูกปลาคอ
โอ้ย ไปใส่เลย
ภาษาเอา
เอาไปล่างก่อน
นี่เป็นอุปสรรคแท้เนาะบ้าน
คนรู้ถามว่าไปบ่ได้ดินี่
อุตส่าห์กำลังสองเท่าอันมาเสริมแหละ
เอาไปบ่ได้ดินี่
ไปไปเอา
ประคอบ่ประคอบ่
ข้อแล้วคุณอ่ะ
ว้าตกไงนึง
อุ้ย
โอ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ได้เลยว่ามันอยู่ในอันสวิงนะบ่พ่อวิน
ท่านเลย
เอ้าดวน
กินข้าวได้ชุดแรกกินข้าวชุดแรกกินข้าวชุดสองรับสักกัน
ว่าอยู่นี่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
แรกกินข้าวนอนเว้นจะข้าวเอามาที่ลงเอามาที่ลง
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ปลาแพทย์ปลาแพทย์ปลาแพทย์ก็มี
มือนี้แพทย์มาจับปลานะคะ
จับปลาแพทย์อ่ะ
โอ้ยย้อนให้ลูกหับนะปานมาเอากับพ่อนี่อืม
คอหักเข้าใจบ่สูบหน้าบ่ขึ้น
อ่าตัวใหญ่เลย
เที่ยวของไหน
เตาถือรุ่ม
แต่เอามาแล้วบ่เอามาแล้วบ่เขาไงเร็วเร็วเร็ว ใน.